สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับก็ นะครับล่าสุดนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะครับผมมองว่านะครับถ้าเกิดจะให้วิเคราะห์เนี่ยก็โอกาสที่จะ comeback กับ กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าตรเนี่ยน่าจะสูงนะครับเพราะว่าดูจากทรงแล้วนะครับล่าสุดนะครับภรรยาของบิ๊กโจ๊กนะครับ นะครับก็ที่มีข่าวกับทางเจ๊หนิงนะครับที่มีข่าวว่าเออได้มีการบุกรุกเคหสถานนะครับที่ว่าไปเอาของไปเอาอะไรออกมานะครับแล้วก็ ไปไปมานะครับตอนนี้คือทางตำรวจนะครับอ่า คือพูดง่ายๆว่า ไม่ฟ้องแล้วนะครับก็ยกฟ้องไปนะครับเพราะว่าดูจากข้อมูลนะครับคือมันไม่สัมพันธ์กันนะครับดูจากข้อมูลแล้วดูเหมือนว่าอ่า ข้อมูลมันไม่ตรงกันนะครับก็ดูแล้วเขาก็เลยไม่ไม่สั่งฟ้องนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ พูดง่ายว่าความเป็นธรรมก็ยังมีอยู่นะครับก็อันนี้ก็คือปิดไปอีกเคสหนึ่งนะครับก็เหลือทางบิ๊กโจ๊กนะครับที่ทางปปงนะครับ นะครับที่ มีการเข้าไปแจ้งความกับทางตำรวจนะครับว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยคือฟอกเงินอะไรเงี้ยนะครับก็บิ๊กโจ๊กก็ไม่ได้หนีนะครับก็เข้าไป เข้าไป รับทราบข้อกล่าวหานะครับ ก็ต้องรอดูกันไปยาวๆนะครับว่า พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลเนี่ยหรือว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ย คือจะได้กลับมาเป็นอ่าเป็นรองผบตรอีกเหมือนเดิมไหมนะครับก็ต้องรอรอดูกันต่อไปนะครับแต่คือพูดง่ายๆว่าแนวโน้มนะครับ จากที่เรา ดูข่าวหรือดูอะไรกันมาเนี่ยครับคือมีโอกาสสูงนะครับที่จะ ได้กลับมานะครับถ้าทางปป ทางปปชเนี่ยครับได้ยกคำร้องเนี่ย โอกาสก็สูงมากนะครับ แล้วถ้าเกิดศาลปกครองเนี่ยสั่งอีกว่า ดูแล้วไม่มีมูลไม่มีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยกลับ ไปดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยก็ถือว่าจะน่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับแต่ทีนี้เราก็ต้องรอฟัง รอดูต่อไปครับรอรอฟังฟังกันต่อไปนะครับว่า ทางปปชเนี่ยจะออกมาแบบไหนจะมีการออกมา ออกมาให้ข่าวหรือออกมาสัมภาษณ์หรือว่าทำหนังสือหรือทำอะไรไหมครับตอนนี้ แต่ที่แน่ๆนะครับคือพูดง่ายๆว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยคือตอนนี้ ท่านเนี่ยก็ ดำรงตำแหน่งเป็นอของนายกสมาคมชาวปากใต้นะครับก็เดินสายช่วยเหลือคนนะครับก็เนี่ยแหละครับถ้าเกิดพูดถึงอะถ้าเกิดท่านไม่ผิดอะท่านก็สามารถกลับมาเป็นตำรวจได้เหมือนเดิมนะครับก็อย่าเพิ่ง ไปคิดว่าท่านจะยังไม่ได้กลับมาแต่ตอนนี้คือโอเคถ้าในมุมมองของคนอื่นหรือว่าคนที่ไม่ชอบก็อาจจะมองว่าเออสีเทายังไม่ได้กลับหรอกอะไรเงี้ยคือแบบ คือ เป็นสีเทาแล้วยังจะอยากจะกลับมาอีกหรออะไรเงี้ยอันนี้ก็เราก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีความคิดที่ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับใครใครที่บางคนก็ชอบชอบท่านนะครับในการทำงานเชิงรุกนะครับก็อยากให้เนี่ยให้ท่านเนี่ยกลับมา เราก็จะมีหลาย คนที่ชื่นชอบเนี่ยก็จะเข้ามาคอมเมนต์แล้วพูดคุยกันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตอนนี้เราก็ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็คือตอนนี้ หลังจากที่ว่าให้ออกจากราชการไปแล้วเนี่ยก็ ก็ยังยังคงทำงานอยู่เรื่อยๆนะครับก็คือในฐานะนายกสมาคมชาวปากใต้นะครับ ก็เนี่ยแหละครับก็สิ่งที่เราอยากจะมาวิเคราะห์นะครับว่าอย่างบิ๊กโจ๊กเนี่ยยังมีโอกาสได้กลับมา comeback ตำรวจอีกไหมนะครับผมมองผมมองในโอกาสนี้เลยนะครับว่ามันมันค่อนข้างที่จะสูงโอกาสที่จะได้กลับมาแต่ว่าจะได้กลับตอนไหนหรือเมื่อไหร่อะไรเงี้ยคือเราต้องดูกันเป็นเคสๆไปนะครับก็ หลังๆมาก็เริ่มมีการทยอยออกมาแล้วว่านะ อย่างคดีของทางภรรยาบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็อ่ะใช่ไหมตำรวจก็ยกไม่ฟ้องใช่ไหมเนี่ย ก็ พูดง่ายๆว่าก็รอรอดูกันต่อไปนะครับว่าทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะได้กลับมาไหมถ้าได้กลับมาเนี่ยก็ถือว่าโอเค ได้กลับมาช่วยเหลือประชาชนได้มาทำงานช่วยเหลือประชาชนนะครับเพราะว่า โอกาสที่มันมองดูแล้วอ่ะที่จะได้กลับมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงถ้าถ้าเกิดท่านกลับมาเนี่ย ผมมองว่าความรู้ความสามารถของท่านเนี่ยยังมีอยู่อีกเยอะยังมีอยู่อีก มากนะครับสามารถจะมา ช่วยเหลือประชาชนแล้วก็มา ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดีขึ้นได้อันเนี้ย แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่า อะไรกับคือสมมุติว่าอย่างตอนนี้คือถ้าบิ๊กต่ายเนี่ยเขาเป็นตำรวจอ่าเป็นอ่าผบตรอยู่เนี่ยคือท่านเขาก็ทำงานไปก็คือมันไม่ได้เกี่ยวกันไงมันคนละส่วนกันนะตรงนั้นเขาก็ทำงานของเขาไป ไม่ใช่ว่าไม่ดีท่านก็ดีท่านก็ทำงานของท่านไปนะครับมันต้องแยกแยะกันอันนี้คือในในส่วนของทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยที่มีคดีมีอะไรมาเนี่ยก็ต้องไปสู้ข้อกล่าวหาไปเคลียร์สู้ข้อกล่าวหาแล้วก็ ต้องทำให้ตัวเองเนี่ยใสที่สุดให้ได้เพื่อที่จะได้กลับมาเป็นตำรวจนะครับเพราะว่าอายุราชการท่านก็เหลืออยู่อีกตั้งหกปีนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ลองไปฟังดูสำนักข่าวหลายสำนักข่าวเนี่ยก็มีแววว่าเออเนี่ยถ้าบิ๊กโจ๊กได้กลับมาเนี่ย พ้นข้อมลทินเนี่ย ก็ลุยงานต่อไปสู้ต่อไปนะครับ ช่วยเหลือประชาชนต่อไป ไอ้ตรงนี้ที่ว่าจะไปมีการแก้แค้นกันหรือเปล่าหรือจะจะเอาคืนหรืออะไรเงี้ยผมมองว่าอย่างท่านนะเป็นคนแฟร์อยู่แล้วเป็นคนที่แบบว่า บอกว่าไม่ก็คือไม่ก็คือแฟร์ไม่เอาก็คือไม่เอาก็คือแบบว่าเอออยากกลับมาทำงานช่วยเหลือเพื่อจะให้ลูกน้องเนี่ยกินดีอยู่ดีนะมี อ่าสวัสดิการที่ดีมี มีเขาเรียกว่าอะไร พูดง่ายๆว่าจะมาช่วยเหลือตรงเนี้ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าจากที่เคยเข้าไปฟังทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยหรือพลตำรวจเอกสุเชษฐ์เนี่ยก็จะคือจะคุยเกี่ยวกับเรื่องว่า อ่าไม่ว่าจะเป็นการใช้ในเทคโนโลยีการใช้ โซเชียลอะไรเงี้ยการใช้รูปแบบต่างๆเนี้ยเดี๋ยวนี้มันมีแอปมีอะไรมากมายนะครับก็เอามาประยุกต์ใช้กับสำนักงานตำรวจได้อะไรเงี้ยเพื่อที่จะ ให้ทุกที่ทุก เขาเรียกว่าอะไร ให้ทุกท้องที่ได้เข้าถึงให้ประชาชนเข้าถึงตำรวจมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คือเป็นแผนอะไรที่ที่ที่โอเคเลยที่ดีเลยครับก็ ตอนเนี้ยเราก็หวังได้แต่ว่าก็คือรอต่อไปนะครับว่า อีกนานไหมอีกเท่าไหร่แต่มีหลายกูรูหลายคนนะครับก็ออกมาพูดนะครับนักวิเคราะห์นะครับว่าน่าจะเป็นช่วงช่วง เดือนมิถุนาอะไรประมาณเนี้ย โอกาสน่าจะได้กลับหรืออาจจะไวกว่านั้นอันนี้ก็ต้องรอติดตามดูเพราะว่าก็ยังไปฟังดูเนี่ยอย่างอาจารย์ปรเมศก็ได้มีพูดกล่าวไว้เหมือนกันว่าน่าจะ นู่นอะมิถุนาหรือไม่ก็จะอาจจะเลยไปอีกแต่ว่าในตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับก็ ก็พักร้อนไปก่อนอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ ตรงนี้ก็คือเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์นะครับก็คืออาจจะกลับไม่ได้กลับอันนี้คือคือเราก็บอกไม่ได้นะครับเราก็ต้องรอรอดูกันต่อไปนะครับแต่แน่ๆล่ะ คือจากที่ฟังข่าวมาหรือว่าที่ได้รับชมกันมากันตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือผมมองว่าถ้าวิเคราะห์เนี่ยก็คือมีโอกาสที่จะได้กลับสูงมากนะครับ แต่ถ้าไม่ได้กลับไม่เป็นไรครับก็คือ ก็ยังมีสามารถช่วยไปได้ทางอื่นอีกยังสามารถช่วยเหลือประชาชนได้ทางอื่นอีกอีกหลายทางนะครับก็ตอนนี้ก็เราก็แค่รอเราไปนะครับก็ สำหรับใครนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกันก็สามารถอ่า เข้ามารับชมวิดีโอแล้วเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับชอบแบบไหนอะไรยังไงเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและที่สำคัญนะครับ อยากจะฝากนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ Arter News ข่าวนะครับก็ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ